รับล่อ
นะครับผมวันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ของตาพากันครับ <laughs> วันนี้เรามาน้อยแต่ร้อยเปอร์
แตกร้อยเปอร์
<laughs> ตอนนี้คนว่าเสียงเหมือนจะหลับ จะตี 3แล้วนะครับผม
ชิวๆครับผม
<laughs>
บอลตายเหมือนเดิมไอ้สัตว์
ตายอีกแล้วเหรอ
ตายใคร ตายคู่นะ แล้วอัดคลิปเกี่ยวแล้วก็เรื่องบอล
ไอ้นี่พี่เอเวอร์ตัน
กาใคร
กับไอ้นี่ ดินาโม เคียฟ
เป็นลินโมก็ยิงเข้าไป
มันอยู่ไหนละ
5-2
อดเลย
ไม่มี หัวหน้า ผมโอ้ แข่งบอลไม่ได้เลย
กระเป๋าก็เห็นนี่เลย
ถามอะไรกูมึงต้องถามตาโทน ตาโทนบอกมันวิ่งไปอู่
เขาวิ่งเข้าบ้านสองชั้นกันด้วยนะ
เออเฮ้ยเบสไอ้คุย
เจอไหม
โอ้
ไม่มี
โอ้ไปแล้วนี่หว่าไอ้แค่
ก็มันไม่ได้ยินเสียงเท้าว่ะ ก็เลยวิ่ง
กูเห็นนะ โอ้แล้วถ้ามันมีอ่ะ
มีก็ค่อยว่ากันละ
โอ้ เหี้ยตกใจเลย
มันจะไหนเดี๋ยว
เฮ้ยมีเนี่ยอยู่นี่อยู่เนี่ย
นะ
มาอูพี่มันอยู่ในถัง
ใช่เลย
อู
อยู่ไหน
เออใช่
อยู่ในทาง
ทางขาวทางขาวทางขาว
อย่าเถียงผมเออ เมื่อกี้มันโผล่ขึ้นมา
กับ กระบะสีขาวอ่ะ เขาข้างหลังเลยครับปีนรถข้างหลังกำแพงอ่ะโดนยิงเลย
แต่
พี่ปืนแล้วพี่ โอ้โห ไก่ฟาร์มชัด
เออ เจ๊
เย่
เดี๋ยวหาเซิร์ฟแบบมีดงมีเดียมสักหน่อย เอาสัก
ยิ่งกว่าไก่อีก มันบอกว่าอะไรอัน
เจ๋งอ่ะมาถึงพร้อมเลย
อาถรรพ์นี่คือเซิร์ฟ13นะวันที่เราแตกกันบ่อยๆวันนั้น
โอ้ยอย่าไปเลย
37ดูสิ
เก่งจริงผม เดี๋ยวผมจะขึ้นบนหลังคาโอ้
ไม่เก่งคงไม่ยิงได้หรอกก็
เดี๋ยวโชว์หน่อยเดี๋ยวขึ้นไง
ขึ้นได้เหรอ
งงดิ
คือไงวะเบส
ก็ตก
เอาหน่อยดิ
มันมีทางเหยียบอยู่เนี่ย เนี่ยเห็นท่อปะ
เออ
เหยียบมันมา กดโดดแล้วก็ชิป
อ๋อตก
คุย พอเขาหาประเด็นเจอแล้วค่อยไป
ได้ปะ นั่นแหละ
อ๋อกูตกเฉยเลย
เฉยๆตก
ม็อบ
มันต้องกดชิปเลย
กด
มันนะ
ไม่พรีเมียมเกือบทั้งห้อง
เฮ้ย ทำไงวะน่ะ
อะไรอะไรยังไง
กระป๋าโคตรง่าย
เฮ้ยเบสไหวปะเนี่ย
ไม่ไหวได้ไง พี่เอาไว้เปล่า
โหเซิร์ฟนี้
อ้าวชิบหายละ
หลังคาลงซ่อมเป็นแลนด์มาร์กเลยอะ โล่เต็มเพียบเลยอะ
โคตรปวดเยี่ยว คุณด่าเปล่า
เฮ้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้คนเดียวเลยวะน่ะ อ้าวล่วงอีกแล้ว
ครับผมเรามาเกาะติด พาร์ค G2 ครับผม น่าสงสารเหลือเกิน
เออได้พี่
ไหวหรือเปล่าคนเนี้ยไหวหรือเปล่า
ล่วงล่วง
ไหนมีคนไปหาเซิร์ฟไหมนี่มีคนนึงใช่ป่ะ
มีกระโทนหาอยู่
อืม มีหน่วยหาเซิร์ฟ
ดิดดิดดิด
ที่ตรงนี้ไปเกิดไหนวะ
เซิร์ฟตั้ง 40 คน
ก็นู่นไงถนนดิน
อยู่ก่อน 40คนแล้ว
ใช่เหรอถนนดินแน่นะ
ไปเรียกพวกมาหรือเปล่า
เนี่ย
โอ้ย43คนแล้ว
เอ้ยถนนทางโน้นเกิด ทางโน้นเกิดทางโน้นเกิด แอบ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 
โอ้โหมีคนที่ไปแล้ว
แอบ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 
มันไปเรียกพวกมาพี่
สองตัวสองตัว
ที่ไหน
ทางหินฝั่งโน้นพี่
พี่ดูฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวผมดู
เห็นปะเห็นปะ
เริ่มเดิมเหรอ
เสิร์ฟเดิม
เดิม
ปากกลับ
ซื้ออะไรอ่ะ
อะไรกูยังอยู่ยังไม่ออกเลย
เซิร์ฟ22มันไปหินฝั่งนู้นละ หินฝั่งหน้านั่นน่ะลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว
แอบตรงไหน
ใครชวนตี้มันน่ะ
มัน พี่โทน มันอยู่หินไหนแล้วนะ ที่เราอยู่กันเมื่อวาน
อ๋อ
ที่เราไปสามคน
โอเคโอเคโอเค ฟินิชไปเอาไปก็ได้สองตัวละ
เยอะเยอะเยอะลงมาอีกเมื่อกี้
บอกแล้วคนเยอะ52คนแล้วเนี่ย มันไปเรียกพวกมา
คงไม่ชุดใหญ่นะ
พี่เอาอะไรมา
หัวนี่
บ้านสองชั้นมีคนเหรอ บ้านสองชั้นมีคนเหรอ
ไม่มี
ยึดบ้านให้ได้นะทนาย
เออเราไปอยู่บ้านสองชั้นเลยดิไปไปไป
ยึดบ้านไปเร็วๆถ้ามันดีเราค่อยยึดออก
ไม่มีสไนไม่มีสไน
รู้ไหมมันขึ้นยากบนนี้
ฝั่งหน้าทางเขาเกิดมาอีกสอง
โอ้โห
ท่าทางจะจัดเต็มว่ะ
อ๋อมีคนข้างในบ้าน
มีคน
แม่งดิดมานี่หว่า
100K อะไรเนี่ย
จังหวะนี้เพื่อนแตกเลย
ซิกหน้าเมือง
ใช่ใช่
มันฟันผีอยู่ มันฟันผีอยู่จังหวะนี้
อยู่บนบ้านเหรอ
ใช่
บ้านให้ได้
หลบไปแล้ว
แตกแล้ว
หลบไปอีกห้องหนึ่งมา
เราไปอยู่อีกห้องนึงอ่ะเดินขึ้นบันไดได้มั้ง
ส่องตรงบันไดนะเก็บยิงแม่งเลย
เดี๋ยวแล้วขึ้นมา
เอ้ยไม่ได้
ตาม
เขาเลยผมดูให้อยู่เนี่ย
เดินขึ้นไปเลยโหด
ห้องแรกเคลียร์ห้องแรกเคลียร์
โอ้ใครมีบ้างวะเนี่ย
ช่วงมันดิดนะ
ไปดิดเดิน
ขึ้นไปเลยสองคนอ่ะแต่คู่ก็ ทำใจ
ใครวะน่ะตีกันก่อน
หลังเซฟ ไอดีสมา
ห้องไหนใช่ไหมห้องไหนใช่ไหม
ห้องไหนห้องไหน
ไอดีสโบ
โอเคโอเค
กด เอ้าเธอคิดคน
ไม่แตก
มันอยู่ห้องแรกเหรอ
พี่ขึ้นนะ
อ่า อยู่ห้องแรกแล้วมันเจ็บมากแล้วนะ
แตก
ศพหล่นไอ้ควาย
เฮ้ยโหปล้นหมดเลย ทิ้งเงิน
พี่เอายาเอายา
นี่ มีของตาต๊อกด้วยนะ
ตี หนึ่งอัน
เดี๋ยวเก็บของตะต๊อกเลย
หน้าเมืองซิกอะ
พูดมันเกิดมาอีกคนนึงหน้าทางเข้าล็อกกี้
ตีอีกหนึ่งอัน
ตาคาราโอเกะมีเยอะได้ยินซิกไหมอะ
โอ้โห โอ้โห ยิงกันแล้วมันมีสองพวกมันมีสองพวก
บ้านเลยแหละ อ่า
ดูทางอินดำให้ด้วยนะ ไปดูอูด้วย
อูปล่อยราคาอูคุมเลย
นะ
โอ้ดูอยู่ไอ้สอง
ระวังมันดิดมาห้องนะ
ยิงกันมันเลย
ตอนดูขอไปเยี่ยวก่อนรอบหนึ่ง
เฮ้ยไก่เกิดอินดำมา
เห็นไหน
อินดำลงมาเลย
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจพี่วิ่งออกห่างมาแล้ว
ไม่มีไม่มี
ฝั่งนี้สามตัวเนาะโอ้แห่มาจากไอ้ไว้อีกสี่ตัวยัดแค่
ใช่
มาตรงพิสันแอนแน่เลย
เรียกพวกมา
แล้ววิ่งไปจันหน้ากันแล้ว3-4ครับ
พวกเดี๋ยวมาจากไว้
จังหวะนี้ ไหนคนภาคอ่ะคนภาคไปไหนแล้ว
เฮ้ยใครไปอยู่ด้านบนวะนะ
ไปครับ ไปครับขณะนี้ ได้ มี พูดว่าอะไรดี ได้ลงมาสัก
แล้วคุย
22โอ้โหจะหลับอยู่แล้วเนี่ยโคตรภาค
เป็นคนภาค
ไปยึดหินมันนี่
นี่ เราได้มาเดินเล่นสัก22เจอบุคคล
มันบวกกันทางนู้นอ่ะ
ผู้ต้องสงสัยอยู่หน้าเมือง
เอ้ย ฝั่งนู้นตัวนึง ฝั่งนี้ดำต้นไม้ต้นไม้
จะไปแจมปะ
อ้าวแตกหนึ่ง
ปล่อยไปก่อนปล่อยก่อน
<laughs> แตกไปหนึ่ง ยิงโดนยิงแตกไปหนึ่ง
ปล่อยไปก่อนปล่อยก่อนให้มันวิ่งมาก่อน เคลียร์
เก็บของ ครับขนาดนี้ แคนแตกได้ลงเซิร์ฟ22ครับ ยังไม่มีใครเอาลงได้
โอ้โห ตัวหกซะเยอะเลย
<laughs> แค่แตกแต่คนเดียวเองก็ไม่เสีย เรายังคุมสถานการณ์ได้ครับตอนนี้ณจุดปัจจุบันนี้แต่ในอนาคตเราไม่ล่วงรู้ แต่ใครพิมพ์ว่าอูเหงาจัง
ไอสัตว์อูไหนเนี่ยอูเคียวิวหรืออะไร
อูเหงาจัง
เคลียร์วิวแน่นอน
หลังคากระดาษอ่ะ
กินนมเพิ่มพลัง พุ่มดันไปฝั่งนู้นสองสาม โอ้โหสามคน
มีเกาะไหมครับมีเกาะไหม
ดูมาข้างล่างพี่
มันอยู่หินตรงนู้นสามคน
วิ่งไปให้
เยี่ยมเยี่ยม
ยังไม่มีตไหนลง
แต่เดี๋ยวดูเขายิงกัน
ถ้าดันไปลำบากชิบหายเลยไม่มีที่หลบอ่ะ
อืม
วิ่งไปหามันมีแต่ที่โล่งนั้นเลย
ขอดูสถานการณ์แบบ
มันวิ่งจั่วกันแล้ว วิ่งตัดมากันแล้ว
นอกจาก
เฮ้ยมาแล้วสองตัว
ดิสไปตรงหินดำอ่ะ เหี้ยรำคาญผีด้วยสัตว์ร้องหาพ่องนะ
ตรงไหนก็ตัก
เข้ามาเล่นข้างในดี
เอาหน่ะเบสอ่ะ
จะใครอีกแล้ว
จะดันเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ดูสถานการณ์
ตกใจหมดคิดว่าใครวิ่ง แหมไม่ดันไม่ดันแต่ละคนไม่ดัน
เอ้ยผมมาหาน้ำกินเฉย
พี่เบสหนุนหาโอกาสหนุน คุณเป็นคนเกิดข้างบนจังหวะนี้ พี่เบสฝั่งขวาพี่มาต้นไม้
แตก มันอ้อมลึกกว่าอีก
มันเห็นพี่เบสแล้วจังหวะนี้
ไปไหนแล้ว
ก็ยังไม่เห็นมั้ง
ต้นไม้ไหนวะ
หินดำ
ต้นไม้แต่แถวหินดำอ่ะทางซ้ายอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
ที่ไหนพี่
ตรงลูก
7K แกนอะไรวะ แกนฟ้า
น่าพี่เบสเห็นป่ะทางซ้ายอ่ะ
เห็นละ
ต้นตาลอ่ะ
ผม
ตัวเดียวใช่ปะ
สงสัยว่าจะมีโปรนะแถวนี้นะระวังให้ดีนะ รู้สึกมันจะมีโปรแล้วนะ
ลานกระเป๋าใหญ่อะ
หลุดกันแล้ว เบียร์ก็เราอุ้ย
โอ้ย
เอ็มร้อยเอ็มร้อยเอ็มร้อย
เหี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวหัว
เฮ้ย
AW ว่ะ
แตกเลย
โหซิกลงถนนดินเลยอ่ะเฮ็ดแค่
ปืนอะไรอยู่ข้างพี่วัน เฮ้ยทนายเหมือนพี่เบส
ใช่ไง
ตาโกต้าหรือเปล่าวะ
ทนายอยู่หน้าพี่เบสเลย
ซิกอยู่ลงถนนดินเลยเหี้ยใจโคตรถึงอ่ะ
มาตัวเดียวด้วย
ซิกไปไหนแล้วพี่
นั่นน่ะกำลังวิ่งลงมากองไม้อ่ะ
หน้าสองไฟฉายอ่ะ สองไฟฉายอ่ะ โอเค
ทนายโดดอยู่นะ
มันใจมากเนาะ
มา
เพื่อนแต่แน่มันมีสไนไง
พี่เบสเป็นคนเกิดด้วยนะ ต้นโล่สามันนะ
พี่ละ
เก็บมัน
เก็บไงวะ
ไม่ดูพี่
ไอ้เหี้ยเอายากแล้วทนาย ต้องให้ตาโทนดิฟเป็นรูปทนาย
อ๋อเพื่อนมันเกิดมาข้างหลังอ่ะ
อุ้ยเกิดมาอีกเพียบเลย
เพื่อนมันมา
นายอยู่ไหน
เขา ขึ้นยากเลยอ่ะ
มันยังไม่เห็นห้องเราสักคนเลยนะ
โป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  โปโปครับโป ชื่อวายตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ยสไนมันค้าง ไม่ใช่
โอ้จะโปอะไรก็ไม่โปม่วง
แค่ผมมองก็ลำบากวะ
ใส่สโคปอะ
ดี
อะไรสอง
โอ้
โอ้โห
S 3
อะไรสาม
เจ็ดมาก
อยากจะวิ่งไปลูดมันเหลือเกิน
SVD 1 SP 1 M107 1
ที่กล้าที่มันกล้าลงนี่ใช่ว่ามีดีแน่ๆผมว่า
โอ้ยอย่าให้กูมีรถนะ
มีรถกูขับชนเลี้ยงคนเลย
สถานการณ์นี้นี่รถอย่างเดียวพี่
กล้าลงเพราะมีดี
รถอย่างเดียวเลยใช่
เป็นไรมันเอาปืนไก่กาไป ได้ยิงมันเล่นๆเหรอ
ต้องลากพวกมันเข้ามาข้างในหาเราอ่ะ
ผมเสียวตัวนี้ในบ้านมาก เอากระสอบทรายมาตั้งกันไว้เลย
โอ้ยผีวิ่ง
ที่ไหน
ใต้อู่มีปะ
ฮะ
ไม่มีหรอกมั้ง
ที่ไหนนะ
อู่ อู่ไม่มี
อ๋อ
ผมมองจากข้างบนลงข้างล่างได้อะ มีวิธีมองอยู่ แม่งอะไรสาม
เจ็บมาก
ถ้าไม่มีของก็แสดงว่ามาเยอะอะพี่
มาเยอะมาเยอะไม่มีของไม่มีของ จะได้ยืนคู่กันเลย3ตัว
<laughs>
เยอะแม่
เรามีสไนสักคนนะลอยเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันบอกเราว่าเนี่ยไอ้สัส
มันยังอยู่เคลียร์บ้างพี่
มันดันหนีเอ้ยมันจะดันไปฝั่งนู้นอ่ะ มันวิ่งอ้อมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
โอ้ตะทนนี่เคลียร์วิวไอ้ที่พิมพ์น่ะ
อะไรเควิล
บ้านแดงอะ
มันวิ่งมาฝั่งรถเกิดนะ
ไหน
หลังธนาคารเหรอ
หลังธนาคารสอง เหรอ
หน้าเมืองโคตรเยอะเลย
หน้าเมืองเพียบ
โอ้โหนี่อะ
บวกกันแล้ว
น่ารูดว่ะฝั่งเนี้ยเป็น ทนายยิงไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่
เรามีหกมันมีเท่าไหร่วะ อันนั้นไม่ต้องถามเลย
สองสาม
มันมีประมาณ5-6 คนอ่ะ
อย่านับพลทหารนี่
<laughs> เราชั้นบนฐาน
มันมีสองพวกอ่ะ
เฮ้ยโหฝั่งนี้ก็มีทนาย เอ็ดดู
ไม่มีพี่สไนมันโยกไปฝั่งนู้นมาแล้ว
มันโยกไปฝั่งนี้
เอาเหรอ
3 ตัวเลย
อืม
เฮ้ยอยากไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อยากไปเหมือนกัน
ท่านแน่
หิว
ไปดีกว่า
หิว
อย่า ลอง
บังก็จะหาย
ไม่ได้กินมันหรอก ฝั่งมันมีไอ้ GPS อยู่อ่ะ
บังเราก็จะหายไปทีละคนสองคน
เออ
เปิดหายพร้อมกัน
ฝั่งมี GPS นะ
แล้วพอเกิดลงมามันก็ดักเกิด
ไปดูบ้าง
แต่เช้าแล้ว
จะหลับเลย
ผมนี่กระดืบเล่นอยู่เลย
ผมนี่สิงบ้านอยู่แล้วนะตอนนี้
ตอนนี้ผมอัดคลิปวิดีโอไป
อ๋อ
22 นาทีนะครับ
ใช่เหรอ
อ่านใหม่เถอะพี่
ครับผม
ไปเพื่อ
อ๋อเผื่อ
ยืนอยู่เฉยๆนะ
เวลาเจออะไรดีๆอย่างเงี้ย ได้ช่วยได้ ปางผีเล่นแล้วไม่มีอะไรทำ
นี่มันหายหมดแล้วเนี่ย
ยังอยู่
6ตัวเลยเหรอ
ยังอยู่แล้วแต่ว่ามันห่างจากมุมมองผมแล้ว
7 ตัว
นอนดิดกันเหรอวะ
ง่วงนอนชิบหาย
มันนอนดิดเว้ย หายไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
ยังอยู่หินดำใช้ไฟฉายอยู่
หายหมดแล้วเหลือ48คนละ ทนายหายหมดแล้วล่ะ
โทนว่าไงเโทน
ตัวโปรออกไปแล้วเนี่ย แม่งวิ่งไปทางไหนมันก็ดักได้หมดเนาะ ผมอุตส่าห์วิ่งอ้อมทางไกลอ่ะ
ปล่อยมันเถอะ เราแค่แค้นเล็กๆน้อยๆ
หินน้ำเกิดมาแล้วจะมาหินบ้านชั้นเดียวแล้วเนี่ย
บอกเขาพรุ่งนี้เช้าเลยสิ รู้มากด้วยวิ่งกลับ
ตัวไหน
จำเกิด ต้นไม้สอง
เฮ้ยไอ้แย่
ใครวะ
ใครมันยิงเข้าผมวะเนี่ย
โคตรแม่นเลยว่ะ
แตกยัง
ไม่รู้เลย
แต่ก็มั้ง แม่ไปปันก็อีก
ว้าย หยุดแอสซัสซินด้วย
คนนั้นดินเกิด
แคน RIP ไว้อะไรเพื่อน กี่ตัว
สนดินตัวเดียว
ตัวเปล่าด้วย
วิ่งแค่L1ก็ โอ้โคตรอายเลย
ยิงให้มันกลัวดิยิงให้มันกลัวดิ
ใส่กะ
โคตรอายเลยอัดคลิปยิงไม่โดนสักนัด
ไม่ใช่ แม่ง ชอบปรับไปยิงดันตีอย่างเดียว
โอ้ยยัดแค่เจอเม็ดคิด
ที่ไหน ดีใจไหม
คำแล้ววะ
ไม่เคยเจอดอกอ่ะ ดีใจเลย
จนเบื่อแล้วพี่
ถามจริง
จริง
โอ้ย
หมดแล้วสินะ
เหี้ย
เฮ้ย
หมดเลย
นอนในเกมจนจะหลับของจริงละ
อย่าเสีย
รอจนเช้าอ่ะไม่ได้ยิง
หยุดดิ
เหี้ย
อย่า
คลิปกดไป30 นาทีเลย
ของผม20ถนนดินเกิด
อ่า เกิดแล้วเหรอ
ไอตัวเดิม ขอไป friendly กับมันหน่อย
โอ้ไม่พอ
ไอ
ไป้ หาใหม่ก็ได้ไป
มัน
หาเลยเดี๋ยวตามไป ย่อ